สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพและถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งนอร์เวย์ในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความว่า สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมีเคเซอร์นำเกลวังชุกแห่งภูฏานกรุงทิมพูในโอกาสอันเป็นมงคลแห่งวันคล้ายวันพระราชสมภพของฝ่าพระบาท หม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อฝ่าพระบาทและพระราชวงศ์ทรงมีพระพรรณนามัยสมบูรณ์แข็งแรงและทรงพระเกษมสำราญทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวภูฏานประสบความสำเร็จและมีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป หม่อมฉันและพระราชินีมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสต้อนรับฝ่าพระบาทและสมเด็จพระราชินีเจซุนเมื่อไม่นานมานี้ซึ่งสะท้อนถึงไมตรีจิตมิตรภาพที่มั่นคงและใกล้ชิดระหว่างราชอาณาจักรของเราทั้งสองที่ดำเนินมาด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจความเข้าใจความผูกพันทางพุทธศาสนาที่อย่างรากลึกและการติดต่ออย่างใกล้ชิดระหว่างประชาชนอีกทั้งพระราชวงศ์ของเราทั้งสองต่างมีสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นด้วยความปรารถนาดีต่อกัน หม่อมฉันเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าสัมพันธไมตรีดังกล่าวจะช่วยเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศโดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจด้านการเกษตรและความร่วมมือทางวิชาการให้เจริญรุดหน้าเพื่อประโยชน์สูงของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พร้อมกับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งนอร์เวย์ในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งนอร์เวย์ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความว่า สมเด็จพระราชาธิบดีฮาราลที่ ห้า แห่งนอร์เวย์กรุงออสโลในโอกาสอันเป็นมงคลแห่งวันคล้ายวันพระราชสมภพของฝ่าพระบาท หม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความก้าวหน้าและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวนอร์เวย์ มิตรไมตรีอันใกล้ชิดที่มีมาอย่างยาวนานระหว่างประเทศของเราทั้งสองได้อย่างรากลึกด้วยความผูกพันร่วมกันมากว่าหนึ่งศตวรรษ นับแต่มีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตต่อกันในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ประเทศไทยชื่นชมเป็นอย่างยิ่งที่ประเทศนอร์เวย์มีความมุ่งมั่นในการส่งเสริมสัมพันธไมตรีและความร่วมมือที่เข้มแข็งระหว่างกันในทุกระดับทั้งระดับทวิภาคีและพหุภาคี หม่อมฉันเชื่อมั่นว่าด้วยจุดมุ่งหมายและความตั้งใจร่วมกันของประเทศของเราทั้งสองจะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อสร้างเสริมความเป็นหุ้นส่วนอย่างรอบด้านโดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุนพลังงานสะอาดวิทยาศาสตร์การแพทย์และการพัฒนาที่ยั่งยืนให้กระชับแน่นแฟ้นเพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายเป็นอเนกประการพระประมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารอุทยานองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชมหาวิทยาลัยนเรศวรอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนเรศวรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันที่สองโดยมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจาก สิบ คณะ หนึ่ง วิทยาลัย ได้แก่คณะบริหารธุรกิจ เศรษฐศาสตร์และการสื่อสาร คณะศาสตร์เวชศาสตร์ คณะทันตแพทยศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์ คณะพยาบาลศาสตร์ คณะเภสัชศาสตร์ คณะสาธารณสุขศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์การแพทย์ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ ศิลปะและการออกแบบ วิทยาลัยนานาชาติ รับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน สองพันสามร้อยหกสิบเอ็ด คน มหาวิทยาลัยนเรศวรได้รับการสถาปนาให้เป็นมหาวิทยาลัยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ปัจจุบันเปิดสอนระดับปริญญาเอก หกสิบสาม หลักสูตร ปริญญาโท แปดสิบหก หลักสูตร และปริญญาตรี แปดสิบเก้า หลักสูตร ผลิตบัณฑิตไปแล้วกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน เวลา สิบสี่นาฬิกาแปดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมทรงเป็นประธานการประชุมสามัญคณะกรรมการมูลนิธิราชสุดาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีระเบียบวาระการประชุมต่างๆอาทิรายงานผลการดำเนินงานของมูลนิธิราชสุดาและรายงานผลการดำเนินงานของสถาบันราชสุดาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มูลนิธิราชสุดาจัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เพื่อสนับสนุนการศึกษาและการวิจัยในเรื่องของคนพิการทางกายให้มีโอกาสศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา ปัจจุบันได้สนับสนุนการศึกษาในคนปกติที่มีความประสงค์จะทำงานบริการคนพิการ รวมไปถึงการให้บริการที่หลากหลายแก่คนพิการอาทิ การให้บริการคำปรึกษาแนะแนว งานบริการล่ามภาษามือ และในอนาคตจะขยายการช่วยเหลือออกไปสู่คนพิการประเภทอื่นๆอาทิ คนพิการทางพฤติกรรม พิการทางการเรียนรู้และปัญญาอ่อน รวมถึงคนที่มีความพิการซ้ำซ้อนด้วย
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาเจ็ดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จออกแทนพระองค์ณวังสุโขทัยพระราชทานพระวโรกาสให้นายอารันบุญชัยปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานำคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเก้า ราชบุรีเกมส์ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ หก เมืองโอ่งเกมส์ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฝ้ารับพระราชทานไฟพระฤกษ์เพื่อเชิญไปจุดในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาดังกล่าวณสนามดราก้อนโซล่าพาร์ค อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี จากนั้นเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบแปดนาทีเสด็จไปยังศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ทรงเปิดงานแสดงสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับ Bangkok Gems and Jewelry Fair ครั้งที่ หกสิบเก้า ซึ่งกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ร่วมกับสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติองค์การมหาชนจัดขึ้นเพื่อเป็นเวทีการค้าสำคัญในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับ โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงแฟชั่นโชว์อัญมณีและเครื่องประดับจากแบรนด์ชั้นนำในประเทศไทยรวมถึงผลงานจากคอลเลกชันสิริวัณณวรี X Beauty Gems ที่ทรงออกแบบภายใต้แนวคิด Heirloom of Elegance จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการ Heirloom of Elegance มรดกสืบสานความงามสง่า ผลงานที่ทรงออกแบบจากแรงบันดาลพระทัยที่เป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างสรรค์ผลงานคือความทรงจำรักแรกพบที่มีต่อสร้อยพระสอที่ทรงได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยทรงออกแบบชิ้นงานในคอลเลกชันนี้จำนวน สี่สิบเอ็ด ผลงาน ภายใต้แบรนด์สิริวัณณวรี ร่วมกับบิลลี่เจมส์ สร้างสรรค์ผลงานสะท้อนถึงคุณค่าของอัญมณีที่เป็นมรดกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น ฝีมือการรังสรรค์เครื่องประดับสุดประณีต โดยช่างทำเจวเวลรี่ชาวไทยที่ได้รับการฝึกฝนจากกาญจนาภิเษกวิทยาลัย ช่างทองหลวงซึ่งจัดตั้งขึ้นตามแนวพระราชดำริ สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เป็นผลงานเครื่องประดับที่งดงามทรงคุณค่า อาศัยทักษะชั้นสูงหลายเทคนิคเพื่อความประณีต บอกเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของอุตสาหกรรมจิวเวลรี่ได้อย่างลึกซึ้ง หนึ่งในผลงานที่โดดเด่นที่ทรงออกแบบอาทิ แรงบันดาลพระทัยจากนกยูง อันเป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์สิริวัณณวรี และรูปลักษณ์อันสง่างามที่มีกลิ่นอายของความเป็นไทยอย่างผึ้งหลวง กุหลาบควีนสิริกิติ์สีเหลือง และดอกกล้วยไม้ แคทริยาควีนสิริกิติ์ สร้างสรรค์เป็นเครื่องประดับอันทรงคุณค่า แสดงให้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพทางสุนทรียศิลป์ และพระปณิธานในการส่งเสริมอุตสาหกรรมอัญมณี และเครื่องประดับไทย ภายในงานยังมีการออกร้านจำหน่ายสินค้าจากผู้ประกอบการไทยและต่างชาติรวมกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย บริษัท สองพันห้าร้อย บูธ อาทิ โซนจัดแสดงสินค้าผู้ประกอบการหน้าใหม่ โซนนักออกแบบรุ่นใหม่ และนิทรรศการเครื่องประดับด้านความเชื่อ ตลอดจนกิจกรรมการให้คำปรึกษาด้านการส่งออก ผู้สนใจสามารถชมงานได้ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบสี่นาที เสด็จแทนพระองค์ไปยังวชิราวุธวิทยาลัย ในการนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว แล้วเสด็จไปยังหอประชุมวชิราวุธวิทยาลัย ในการพระราชทานประกาศนียบัตร ทุนการศึกษา และรางวัลแก่นักเรียน และบุคลากรวิทยากร วชิราวุธวิทยาลัย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากนักเรียนเป่าแตรนำและร้องเพลงมหาวชิราวุธราชสดุดี สรรเสริญพระเกียรติคุณแล้ว ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการนี้พระราชทานเข็มเพชรแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับโรงเรียน และคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่ครบวาระการดำรงตำแหน่งคณะกรรมการอำนวยการวชิราวุธวิทยาลัย พระราชทานเสื้อครุยอาจารย์แก่คณะกรรมการทรงคุณวุฒิใหม่ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งสามคน พระราชทานโล่เกษียณอายุ เข็มเพชรและเสื้อครุยอาจารย์แก่บุคลากรผู้ปฏิบัติหน้าที่สนองพระเดชพระคุณครบตามกำหนดเวลา จากนั้นพระราชทานประกาศนียบัตรแก่นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน เก้าสิบ คน พร้อมกับพระราชทานรางวัลเรียนดีแก่นักเรียน สามสิบสอง คน พระราชทานทุนการศึกษา รางวัลการเรียนวิทยาศาสตร์ รางวัลชนะเลิศการแข่งขันกีฬา และรางวัลการแข่งขันระเบียบแถวแก่นักเรียน โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทความว่า น่าชื่นชมอย่างยิ่งที่ได้ทราบว่าวชิราวุธวิทยาลัยมีแนวทางในการเสริมสร้างให้นักเรียนได้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพราะสิ่งนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนเรามีความรู้ความสามารถสูงขึ้น และมีคุณสมบัติพร้อม อันจะนำมาซึ่งความสำเร็จทั้งในชีวิตและกิจการงาน จึงขอให้นักเรียนทุกคนหมั่นพัฒนาตนเองอยู่เสมอ พร้อมทั้งยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริตและความเสียสละให้สมกับเป็นสุภาพบุรุษตามแบบฉบับของวชิราวุธวิทยาลัย หากทุกคนสามารถปฏิบัติได้ดังที่กล่าว เชื่อได้ว่าแต่ละคนจะเติบโตขึ้นเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ และเป็นกำลังในการสร้างสรรค์คุณประโยชน์ให้แก่ชาติบ้านเมืองได้สืบไป จากนั้นนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้ร่วมกันร้องเพลง Graduate Song Goodbye และเพลงอีก สี่สิบ ปี ทั้งนี้นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ได้ร่วมกันเข็นรถยนต์พระที่นั่งส่งเสด็จ ซึ่งเป็นประเพณีที่มีมาตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่มีพระราชดำริให้รักษาธรรมเนียมนี้ไว้จวบจนปัจจุบัน
องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่กองกำลังชายแดนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ยะลา และปัตตานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยและทรงมีพระราชประสงค์ที่จะพระราชทานขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติภารกิจและประชาชนที่ถูกผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยวันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ฐานปฏิบัติการชุดเฝ้าตรวจชายแดนที่ สี่สี่หนึ่งสอง กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สี่เจ็ด อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาสจากเหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา จากนั้นเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ณฐานปฏิบัติการกองร้อยทหารพรานที่ สี่ห้าศูนย์สาม อำเภอระแงะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจจาก สาม เหตุการณ์เมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีเจ้าหน้าที่เสียชีวิต สาม นาย บาดเจ็บ สอง นาย ที่กองร้อยทหารพรานที่ สามสามศูนย์แปด อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลา องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในเหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนที่ฐานปฏิบัติการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสี่ อำเภอทานโต องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่เจ้าหน้าที่เพื่อเป็นขวัญกำลังใจจากเหตุการณ์เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับวันที่ สิบ และ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นเดินทางไปยังกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สี่ ส่วนหน้า ค่ายสิรินธร อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี เพื่อรับฟังสรุปสถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมกับเดินทางไปติดตามผลการดำเนินงานของโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่จัดการศึกษาแก่ผู้ขาดโอกาสทางการศึกษาให้มีอาชีพ สามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ และที่ฐานปฏิบัติการชุดคุ้มครองตำบลแป้น อำเภอสายบุรี เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่เจ้าหน้าที่ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจจากเหตุการณ์วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลทรงเป็นประธานในพิธีบอร์ดเกมแก่สถาบันการศึกษาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง วันนี้เวลา สิบนาฬิกาพลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จไปยังหอวชิราวุธานุสรณ์บริเวณหอสมุดแห่งชาติทรงเป็นประธานในพิธีมอบบอร์ดเกมหรือเกมกระดานแก่สถาบันการศึกษาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่หกและสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาร่วมกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำสื่อการเรียนการสอนเพื่อเฉลิมฉลองในโอกาส สิบสอง นักษัตริย์พระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมทั้งเพื่อสืบสานพระราชปณิธานในการฝึกหัดให้เยาวชนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์สำหรับการเมืองการปกครองสมัยใหม่ โดยใช้บอร์ดเกมหรือเกมกระดานดุสิตธานีท้องถิ่นวิวัฒน์สำหรับนักเรียนระดับประถมศึกษาและดุสิตธานีรัฐเนรมิตสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษารวมทั้งระดับอุดมศึกษามุ่งส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์และยุทธศาสตร์ต่างๆซึ่งมูลนิธิได้นำสาระของดุสิตธานีเมืองจำลองในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวอันเป็นจุดเริ่มต้นของรูปแบบการจัดการปกครองท้องถิ่นและระบอบประชาธิปไตยตลอดจนวิสัยทัศน์วัฒนธรรมพลเมืองไทยยุคใหม่ตามแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวมาพัฒนาต่อยอดที่นอกจากจะได้ความสนุกสนานแล้วยังสามารถเข้าใจถึงประวัติศาสตร์การปกครองโดยไม่ต้องท่องจำอีกด้วย
องคมนตรีติดตามความก้าวหน้าการพัฒนางานโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทยจังหวัดพิษณุโลก วันนี้ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทยจังหวัดพิษณุโลกนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชไปติดตามผลการดำเนินงานของโรงพยาบาลโดยปีนี้เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหกรอบยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดได้จัดโครงการเพื่อเฉลิมพระเกียรติอาทิโครงการถวายการดูแลสุขภาพให้กับพระภิกษุสงฆ์สามเณรและผู้นำทางศาสนามีพระสงฆ์ที่ได้รับการตรวจคัดกรองสุขภาพสองร้อยห้ารูปโรคที่พบมากสุดสามอันดับได้แก่ความดันโลหิตสูงเบาหวานและไขมันในเลือด โครงการพาหมอไปหาประชาชนได้จัดกิจกรรมที่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชนครไทยและโรงเรียนนครบางยางพิทยาคมจำนวนยี่สิบคลินิก มีผู้เข้าร่วมโครงการประมาณ สี่พันห้าร้อย คน ส่วนโครงการฟันเทียมและรากฟันเทียมเฉลิมพระเกียรติให้บริการใส่ฟันเทียมไปแล้วกว่าสองร้อยรายทั้งนี้โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชนครไทยเป็นโรงพยาบาลชุมชนแม่ข่ายให้บริการรักษาโรคทั่วไปและโรคเฉพาะทางเจ็ดสาขาอาทิอายุรกรรมศัลยกรรมออร์โธปิดิก มีการพัฒนาระบบบริการดิจิทัลเป็น โอ พี ดี และ ไอ พี ดี Paperless จัดตั้งหน่วยบริการปฐมภูมิห้าแห่งและพัฒนาทีมสามหมอครอบคลุมเป้าหมายทุกพื้นที่ในอำเภอนครไทย
องคมนตรีติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของมูลนิธิโครงการหลวงในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่นายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวงและพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานร่วมในการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อติดตามการดำเนินงานของมูลนิธิโครงการหลวงโดยเฉพาะศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอมีการจัดทำแปลงทดสอบสาธิตและฝึกปฏิบัติอาทิการปลูกทดสอบพืชในโรงเรือนการใช้ระบบน้ำหยดด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ ด้านงานหัตถกรรมมีการต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่โครงการป่าให้สีโดยผลิตภัณฑ์ผ้าย้อมสีจากธรรมชาติมีวางจำหน่ายที่จังหวัดตากและผ่านช่องทางของโครงการหลวง ด้านสาธารณสุขมีอาคารสุขศาลาซึ่งมีเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าเพื่อช่วยชีวิตในกรณีฉุกเฉิน ในช่วงบ่ายที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีไปประชุมติดตามความก้าวหน้าบันทึกความเข้าใจความร่วมมือทางวิชาการโดยมหาวิทยาลัยมีโครงการวิจัยรวมหนึ่งร้อยสามสิบหกโครงการและในปีนี้มีกรอบงานวิจัยทางด้านสังคมและการศึกษา ส่วนด้านนวัตกรรมอาทิการพัฒนาโรงอบพลังงานแสงอาทิตย์กระบวนการอบแห้งพืชรวมทั้งการสนับสนุนพื้นที่ในโครงการกองทุนปุ๋ยอินทรีย์และไฮโดรโปนิกส์และจุดจำหน่ายสินค้าโครงการหลวง จากนั้นองคมนตรีเปิดจุดจำหน่ายสินค้าโครงการหลวงที่อาคารคาวบอยในพื้นที่ตลาดสินค้าเกษตรอินทรีย์ด้านหน้ามหาวิทยาลัยแม่โจ้เพื่อเป็นจุดจำหน่ายผลผลิตและผลิตภัณฑ์จากการส่งเสริมเกษตรกรบนพื้นที่สูงที่ได้รับมาตรฐานเกษตรอินทรีย์และสมุนไพรสินค้าโอท็อปรวมทั้งผลิตภัณฑ์แปรรูปมากกว่า สามสิบ รายการ
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณธนสรอมาตยกุล ดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ